คิดจะเติมเกม คิดถึง NareoGame บริการเติมเกมสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ได้มากกว่าเติมเอง ลิงก์อยู่ใน description เลยนะครับ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่นะครับ เพียงแค่คุณเติมเพชรแพ็คใดก็ได้กับร้าน Nario ครับหนึ่งแพ็คคุณจะได้รับ หนึ่ง สิทธิ์ในการสุ่ม วี ไอ พี ครับผม โดยที่เราจะทำการสุ่มผู้โชคดีทุกๆ สิ้นเดือนครับ อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะ สวัสดีครับ ผมแอลจาก Channel Mister L ครับ นานแล้วเหมือนกันนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับอาชีพของตัวเองครับ ตอนนี้มันก็สมควรแก่เวลาละที่ผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอัปเดตของในตัวของผมครับว่าผมทำของไปถึงไหนแล้ว แผนการทำของในอนาคตของผมเป็นยังไง และผมจะทำของรองรับ patch ร้อยสิบ ที่น่าจะเข้ามาภายในปีนี้ยังไงนะครับผม ก่อนอื่นครับมาดูพวกข้อมูลพื้นฐานกันก่อนเลย ตัวละครตัวนี้ครับอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ Valkyrie เซิร์ฟย่อยเป็นเซิร์ฟ Exquisite Pawn นะครับ โดยที่อายุของตัวละครครับอยู่ที่ สามร้อยสามสิบสอง วัน ก็ประมาณ สิบเอ็ด เดือน เกือบๆจะปีนึงละ เผลอแป๊บเดียวเองนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูพวก status ต่างๆกันครับ status พื้นฐานต่างๆในตัวผมตอนนี้ก็คือค่า attack ของผมจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหนึ่งพัน พวก status รายละเอียดขั้นสูงครับ ค่า Pen ตัวบนของผมจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบจุดเก้าเก้า Pen ตัวล่างอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่ ครับ รวมๆกันแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม P damage bonus ของผมครับ ตอนนี้ full buff ด้วย buff ตัวเองแล้วไม่เปิดสัตว์เลี้ยงเนาะ status ตรงนี้คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ค่าลด cooldown ครับ Haste ตัวบนอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า ตัวล่างครับผม final อยู่ที่ สิบสองจุดห้า รวมกันแล้วก็ สามสิบสาม วินาทีพอดีนะครับ ก็เพียงพอให้ใช้ Spiral level เก้าได้แล้วเนาะ โอเคครับ สิ่งที่ผมจะอัปเดตในวันนี้เนี่ย อันแรกเลยก็คือส่วนของเรื่องบันทึกการต่อสู้ครับ ที่มันเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ คลิปที่แล้วเนี่ยผมยังไม่มีบันทึกเลยนะครับ เหรียญตาที่ผมใช้อยู่เป็นเหรียญขั้นหนึ่งทั้งหมดครับ โดยที่จะประกอบไปด้วยเหรียญ Strength เหรียญ Vit เหรียญ เอช พี แล้วก็เหรียญไฟครับ สำหรับเหรียญไฟตรงนี้หลายๆคนคงจะมีคำถามใช่ไหมครับว่าเออใช้เป็นไฟ ใช้เป็น Pen หรือใช้เป็นโบสำหรับ Nighthawk ใช้อะไรดีครับ ตรงนี้เอาจริงๆเนี่ยคำตอบมันค่อนข้างหลากหลายครับ มันค่อนข้างยากนะ เพราะว่าเราจะต้องดูเกี่ยวกับเรื่องของพวกตัวคูณพื้นฐานในตัวละครแล้วด้วยครับว่าเรามีเท่าไหร่ครับ เราจะต้องเติมสิ่งที่เราขาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าเกิดผมอยากจะให้ผมสรุปให้แบบง่ายๆนะครับ สำหรับเหรียญไฟเนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ธาตุยังน้อยอยู่ครับ ตัวละครคุณยังเลเวลน้อยๆอยู่ คุณจะมีค่า Pen ค่าโบติดตัวอยู่บ้างแหละ แต่ค่าธาตุของคุณอาจจะยังไม่มี ใส่เป็นเหรียญธาตุมันจะแรงครับ เพราะว่ามันให้เปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะกว่าอันอื่นที่ให้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ข้อได้เปรียบของเหรียญธาตุอีกอันนึงก็คือมันทำได้ค่อนข้างง่ายครับ ไม่ต้องไปตีบอสแข่งกับใคร แค่ลงดันให้ครบก็ได้แล้วครับ แต่เหรียญธาตุมันจะไม่ใช่เหรียญที่ใช้ในระยะยาวครับผม แต่โอเคไม่เป็นไรหรอก เราทำมาใช้ก่อนได้ เพราะว่าราคาทำเหรียญขั้นหนึ่งอ่ะมันค่อนข้างถูกนะครับ เหรียญที่เราใช้ในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นเหรียญ Pen กับเหรียญโบมากกว่า ขึ้นอยู่กับว่าตัวละครของเราครับ ทำค่า Pen ถึงโบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังหัก defense ของศัตรูแล้วหรือเปล่า เพื่อนๆคนไหนที่ยังคิดค่า Pen ในส่วนตรงนี้ไม่เป็นนะครับ ผมเคยทำคลิปละเอียดออกมาแล้วว่า วิธีการคิดมันเป็นยังไง ก็สามารถไปหาดูได้จากคลิปนี้เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้ description เลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญ Pen เนี่ยมันก็จะเหมาะกับคนที่ทำค่า Pen ได้โบนัสแล้วเหรียญโบก็คือจะเหมาะกับคนที่ยังทำค่า Pen ไม่ถึงโบนัสนะครับเพราะปกติแล้วค่า Pen มักจะสูงกว่าโบนัสอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วแหละ แล้วทีนี้ครับทำไมตัวผมถึงใส่เหรียญธาตุ ที่ผมใส่เหรียญธาตุตอนนี้ครับ ไม่ใส่เหรียญ Pen ในทั้งที่ปลดออกมาแล้วก็เพราะว่าจริงๆอ่ะเหรียญที่ดีที่สุดสำหรับตัวผมตอนเนี้ยมันคือเหรียญโบนัสตามด้วยเงื่อนไขที่ผมเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี่แหละแต่ผมขี้เกียจที่จะไปปลดมันออกมาครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเปิดสัตว์เลี้ยงเมื่อไหร่ผมสามารถทำ Pen ให้เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเอาโบนัสได้แล้วครับเหรียญที่ผมใส่แล้วแรงที่สุดจะกลายเป็นเหรียญ Pen ครับ ผมก็เลยไม่มีความจำเป็นครับที่จะต้องไปเสียเงินเพิ่มเพื่อที่จะปลดเหรียญโบนัสออกมาครับ ผมก็เอาเหรียญไฟเนี่ยมาใช้ก่อนเพราะว่าตอนที่ผมฟาร์มมอนเนี่ยผมไม่ได้เปิดสัตว์เลี้ยง ใส่เหรียญไฟมันยังแรงกว่าอยู่ครับแต่ถ้าเกิดว่าผมไปล่าบอสหรือว่าไปทำอะไรที่ผมต้องเปิดสัตว์เลี้ยงตลอดเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นเหรียญ penetration แทนครับ ส่วนต่อไปครับจะเป็นส่วนของสัตว์เลี้ยงครับ ตรงนี้ก็เพิ่งอัปเดตเข้ามาไม่กี่วันเอง ไนท์ฮอกควรจะจับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เป็นตัวไหนดีอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยครับที่มีเข้ามาใน inbox ผมช่วงนี้ถ้าจะให้แนะนำตรงๆ ก็คือกบครับแต่มันเป็นอะไรที่คุณต้องมองถึงอนาคตอันไกลโพ้นเลยนะเพราะว่าด้วยตัวกบเองครับถ้าเกิดคุณไม่แปลงร่างเขาเนี่ยมันเอามาใช้งานค่อนข้างยากครับ status ที่ให้ถ้าเกิดว่าคุณเลเวลสูงแล้วประมาณว่าใกล้ๆจะเปลี่ยนคลาสสามหรือเปลี่ยนคลาสสามแล้วเนี่ยครับ status ผู้ที่เป็นตัวเลขอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีประโยชน์สำหรับไนท์ฮอกครับ อันนี้พอจะมีประโยชน์ที่สุดเนี่ยก็คือ damage reduction ที่เป็นส่วนของ พี วี พี ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเปิดกบมาเพื่อแค่เอาค่าป้องกันเนี่ยไปเปิดพวก slime อย่างเงี้ยมันจะให้ตรงนี้ดีกว่าครับมันให้ทั้งกันเวทด้วยให้เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วย ให้ reduction ที่เป็นเปอร์เซ็นต์นี่นะฮะแถมยังอมศัตรูได้ด้วยแบบเนี้ย คือถ้าเกิดว่าจะเน้นป้องกันจริงๆ slime มันยังหลากหลายกว่าครับกบตัวนี้ก็คือแบบจับมาเผื่ออนาคตครับผมแต่ว่ากบเนี่ยนะครับ กว่าจะใช้งานได้มันต้องแปลงร่างให้ status พวกนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ก่อน เงื่อนไขการแปลงร่างของมันค่อนข้างสุดโขดหินเลยครับเพราะว่า มันแปลงเป็นสัตว์เลี้ยงสีม่วงครับคุณจะต้องดันดาวให้ได้ห้าดาวดันเลเวลให้ได้ห้าสิบ โอกาสสำเร็จในการแปลงร่าง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมวกที่เราใช้เนี่ยก็คือหมวก mini boss ครับผมขึ้นอยู่กับว่าตัวของเราเนี่ยมันแปลงเป็น mini boss ตัวไหนอย่างกบแปลงเป็นโทสใช่ไหมครับก็ต้องใช้หมวกของ mini boss โทสในการแปลงร่างครับผม อันนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะจับจริงๆครับแบบว่าไหนๆตอนนี้ราคาของมาลดก็จับมาไว้ก่อนก็ได้ครับเผื่อฟลุกในอนาคตอีกสองตัวที่ผมมองว่าน่าสนใจก็คือหมีขาวที่เป็นตัวของสายป้องกันสายสะท้อนนะครับตัวเนี้ยเผลอๆเนี่ยอาจจะดีกว่า slime ในส่วน status แต่ว่ามันอมศัตรูไม่ได้ แล้วก็อีกตัวนะครับคือเจ้าวิสเปอร์ครับที่มี skill เปลี่ยนเกราะของเราเป็นธาตุ ghost แล้วก็ลด damage ที่ไม่ใช่ damage ghost ที่ทำเข้ามาครับตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้เรายืนสู้กับสไนนกได้นานขึ้นครับแต่มันก็จะแลกกับ damage ของเราที่หายไปก็กลายเป็นว่าอาจจะตีเขาไม่ตายก็ได้นะอันนี้ก็ลองมาชั่งน้ำหนักดูแล้วกันครับผม ซึ่งสัตว์เลี้ยงตัวหลักของผมจริงๆครับก็คือเจ้าหมาน้ำตาลตัวนี้ครับเพื่อนๆคนไหนที่สามารถ อีโวหมาได้แล้วเนาะผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้มากกว่ากบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นหมาน้อยอยู่เนี่ยคุณอาจจะเอากบไปใช้ พี วี พี ก็ได้ครับตรงนี้มันก็ยังตรงสายกว่า ถ้าเกิดว่าคุณ อีโวหมาน้ำตาลมาได้แล้วเนี่ย status ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยครับมันใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆผมเปิดทีนึง damage ขึ้นเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็หมาตอนเนี้ย อยู่ที่สี่ดาวแล้วก็ยังขาด skill อยู่หนึ่งอันที่ยังรีไม่ออกนะครับอันนี้ก็เริ่มหาได้ง่ายขึ้นแล้วครับผม คิดว่าน่าจะรี skill ให้เสร็จเร็วๆนี้แหละครับ ส่วนต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของอาวุธเงา ตอนนี้อาวุธเงาผมก็ยังเหมือนเดิมเลยครับยังเป็นเงาห้าอยู่ แต่มีแผนที่จะอัพอยู่นะครับ status อะไรต่างๆในนี้ก็คือแบบอัพเต็มไปแทบทั้งหมดแล้วเหลือแค่ช่องขยายอันเดียวที่ยังไม่เต็มครับ ที่เหลือก็คือเหมือนเดิมเลยพันธสัญญา ถ้าเกิดว่าฟาร์มมอนทั่วไปผมจะใช้เป็น Phantom Strike ถ้าเกิดว่าเป็น preset ที่ไปฟาร์มมอนกลุ่มครับผมจะใช้เป็น Dragon Training อันนี้ครับ ทีนี้ครับมาดูกันดีกว่าว่าของผมเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยครับ เริ่มจาก costume ส่วนหัวก่อนเลย ชิ้นแรกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปครับคือถุงเลือดอันนี้ อันนี้ผมไปสุ่มได้จากตู้กาชามานะครับทำให้ตอนนี้ผมมี headgear สองรูอยู่หนึ่งชิ้นแล้ว ก็การ์ดที่ใส่ครับก็จะเป็นเบนี่สามใบกับมาดุกหนึ่งใบนะครับ สำหรับการ์ดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยว patch ร้อยสิบมามันจะมีการ์ด P โบนัสอันใหม่ให้เราใส่ในส่วนหัวด้วยนะครับ ก็อย่างน้อยๆเนี่ยอยากจะให้เริ่มคิดว่าเราควรจะต้องหาหมวกสองรูมาใส่ได้แล้วนะสำหรับอาชีพไนท์หอกนะครับ มาดูในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน อันแรกคือเป็นไปตามแผนครับ คือหอกทองอันนี้ อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับว่าเซิร์ฟเวอร์ผมครับค่าอัพหอกจาก เจ็ดสิบ ไป แปดสิบ หอกฟ้าเนี่ยมันไม่ได้หนีกับการซื้อหอกทองชิ้นนี้หรือหอกลองกินุสเท่าไหร่ แล้วก็เหตุผลที่สองที่ผมเลือกที่จะซื้อลองกินุสมาใช้มาใช้ของทองก็เพราะว่าเรื่องของหินกันลดนะครับ ผมเป็นคนที่ดวงตีบวกแย่มากๆ มันชอบลดแล้วก็ชอบแตก ผมต้องการใช้หินกันลดในการตีบวกเสมอครับ ไม่งั้นเนี่ยตีไปยังไงก็เจ๊งครับผม แล้วการที่ใช้หินกันลดเนี่ยมันตีบวกสูงๆได้ไม่มากครับ เต็มที่ก็ประมาณแบบบวกหกบวกเจ็ดใครดวงดีอาจจะได้บวกแปดครับ เกินกว่านี้ไปเนี่ยคือดวงคุณไม่ใช่คนธรรมดาแล้วล่ะ คุณซื้อหวยถูกรางวัลแล้ว ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ผมเนี่ยสามารถดันตีบวกไปได้มากกว่านะครับ เรื่องของการตีบวกเนี่ยแต่ละคนสูตรใครสูตรเขาก็คงมาบอกกันไม่ได้ว่าใช้อย่างนั้น หรือยังไงจะดีกว่ากัน ก็เลือกใช้ที่เหมาะกับตัวเองก็แล้วกันครับ แบบเนี้ยมันค่อนข้างเหมาะกับผมละ หอกชิ้นนี้ก็ซื้อมาแล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือจะมีสองรูแบบนี้แหละ หลายๆคนอาจจะมีคำถามครับว่าใช้หอกฟิโอนี่กับลองกินซุนเนี่ยอันไหนดีกว่ากัน ถ้าจะเอาตามทฤษฎีจริงๆนะครับ หอกฟิโอนี่มันดีกว่านะครับ ถ้าคุณอัพสองขีดให้มันใส่การ์ดเพิ่มได้อีกสองช่องไหว แต่ถ้าเกิดอัพไม่ไหวครับใช้ลองกินุสมันจะเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่านะครับ อันนี้แล้วแต่งบของแต่ละคนครับผม ถ้างบถึงก็ไปให้สุดครับ ชิ้นต่อมาที่มีการเปลี่ยนแปลงหลักๆก็จะเป็นทาริสอันนี้ทาริสเดเวลลิงอันนี้ผมได้จากบอสมานะครับ เพราะว่าคนงบน้อยอย่างผมคงไม่มีปัญญาซื้อเองแน่นอน ก็ใส่เข้ามาดัน damage ได้ดีพอสมควรครับ ภาพรวมของตัวละครของของผมเนี่ยตอนนี้ก็คือ refine เนี่ยเป็นขั้นหนึ่งครับผม อัปเกรดเป็นขั้นห้าครับ แล้วก็ออฟแมวเนี่ยยังเป็น awake หนึ่งอยู่ครับออฟแมวที่ผมเลือกใช้ครับในหอกของผมอาวุธเนาะก็จะเป็นส่วนของ P Attack ครับ ยังไงเนี่ยสำหรับคนที่งบน้อย หรือว่างบกลางๆหรืออาจจะเป็นสายฟรี ผมก็ยังแนะนำว่าให้ใช้เป็นออฟมอจะดีกว่านะ เพราะในมุมมองของผมจริงๆนะครับ คนที่จะใช้ออฟพอนได้คุ้มเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนที่สามารถทำออฟพายอนเลเวลสิบไหวอะถ้าเกิดว่าคุณทำออฟยอนเลเวลสิบสามชิ้นไหวนะครับแล้วค่าตีบวกสูงๆระดับหนึ่งสักประมาณบวกแปดทั้งตัวเนี่ย ใช้แค่ออฟพอนครับสามแถวอะคุณดัน strength ได้ถึง สามพัน นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันดันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับ มันจะค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ คนที่งบไม่เยอะเนี่ยยังไงใช้ออฟมอผมก็ยังเชียร์ออฟมอว่ามันจะแรงกว่านะครับผม ชุดของผมครับจะเป็นออฟไพออนครับ เป็นออฟ strength พยายามจะทำให้ได้ strength ทั้งหมดครับ ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งแถว เป็นแถวสุดท้ายละ ถ้าได้ strength ก็คือแทบจะจบงานในชุดแล้วครับ ประดับของผมครับเป็นประดับออฟไฟเก้าแถวเลยครับผม ซึ่งออฟแบบตัวผมที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่ตก patch ไปแล้วเนาะ ผมไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำตามผมแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่กำลังปั้นตัวใหม่หรือว่ายังไม่ได้ทำออฟธาตุนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าไอ้การ์ดสองใบนี้แหละครับ ตอนที่ผมคิดที่จะทำออฟแบบเนี้ย สูตรเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนที่ยังไม่มีการ์ดประดับที่ให้ธาตุ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ทำให้ธาตุมันค่อนข้างหายาก เดี๋ยวนี้ธาตุมันหาง่ายขึ้นแล้วครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องทำออฟธาตุเยอะขนาดนี้ ออฟที่ผมแนะนำให้ทำนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ อาวุธถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่งบไม่เยอะทำเป็นออฟมอลล็อกครับ ชุดทำเป็นออฟพอนเทล่าหมดเลยครับเก้าแถวออฟ strength ครับ ประดับสามชิ้นของคุณเนี่ยทำออฟไฟแค่หกแถวพอ และจะมีหนึ่งชิ้นครับที่คุณจะทำเป็นออฟ strength เหมือนพอนเทล่าครับ ถ้าเกิดทำแบบนี้เนี่ยมันจะมีออฟราคาถูกที่เราสามารถดันเลเวลสูงๆได้อยู่หกชิ้นด้วยกันทำให้เราสามารถทำ Awake of Mail ขั้นต่ำๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยขั้นสามเลย แล้วก็ไม่ต้องมากำหมัดทำออฟไพยอนแบบผมครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยทำออฟไพยอนแบบนี้มันอาจจะแรงกว่านิดหน่อยครับ แต่มันไม่คุ้มกับความลำบาก แล้วก็คุ้มกับเงินที่จะต้องจ่ายที่มากขึ้นครับ เพราะตอนเนี้ยราคาพวกดอกออฟพอนอะไรพวกเนี้ยมันก็ลงมาเยอะแล้วครับเทียบกับตอนที่เซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆเนาะ ทีนี้ครับแผนการทำของในอนาคตของผมเป็นยังไงบ้าง โฟกัสของผมที่สุดตอนแรกนะตอนนี้เลยนะครับ ก็คือผมจะต้องเปลี่ยนประดับอันนี้ครับ เป็นประดับห้าสิบ เพราะว่าผมอยากจะใส่การ์ดไฮด้าแดงให้ครบหกใบครับ แล้วถ้าเกิดว่าผมอัพประดับ สี่สิบ ขึ้นไปเดี๋ยวแป๊บเดียวเนี่ยผมก็ต้องเปลี่ยนเป็นประดับ ห้าสิบ ครับ ถ้าเกิดว่าผมทำของไปเรื่อยๆยังไงมันก็ได้เปลี่ยนแหละ ปัญหาของผมตอนนี้ก็คือผมไม่สามารถถอดมันออกได้ครับ เพราะว่าค่าตีบวกผมอาจจะยังไม่ถึง หรือค่า attack พื้นฐานของผมอาจจะยังน้อยเกินไป หรือทั้งคู่ก็เป็นไปได้ จริงๆตอนนี้ผมสามารถที่จะสลับประดับอันนี้เป็นประดับ ห้าสิบ ได้แล้วนะหนึ่งข้าง แล้วก็ผมทำประดับ ห้าสิบ ที่มีสองรูเอาไว้รอแล้วด้วยครับ แต่ที่ผมยังไม่เปลี่ยนเพราะว่า damage ผมอะมันจะตกไปนิดนึง ผมจะรอเก็บเงินซื้อไฮด้าแดงครับ คิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะได้อีกใบหนึ่งละ ก็จะเอามาใส่เพิ่มครับ แล้วก็สามารถสลับประดับได้หนึ่งข้างละ ดี พี เอส ผมก็จะเริ่มขยับขึ้น ทีนี้ครับปัญหาก็คือมันจะเหลืออีกหนึ่งข้างเนี่ยแหละ ผมจะทำยังไงให้ผมเปลี่ยนประดับเพื่อที่จะอัพขั้นมาใส่ไฮด้าแดงครบหกใบได้ แรกเริ่มเลยครับก็คือผมจะตีบวกมันขึ้นไปก่อนครับ จะตีชิ้นนี้ให้ได้บวกเจ็ด ถ้าเกิดว่าตีขึ้นไปแล้วยังเปลี่ยนไม่ได้อีก ผมจะมาแก้ออฟครับทำออฟตรงนี้เป็นออฟ strength เพิ่ม strength พื้นฐานขึ้นไป ดูว่ายังเปลี่ยนได้ไหม ถ้ายังไม่ได้อีก มาดูที่อาวุธครับ ผมมีแผนที่จะทำ Awake of Mail ขั้นสองอยู่แล้ว อาวุธตรงนี้ผมก็จะดันขึ้น ผมจะดัน P Attack สองแถวนี้ขึ้นครับ แล้วดูว่าเปลี่ยนได้ไหม ถ้ายังไม่ได้อีกครับผม สิ่งต่อไปที่ผมจะต้องทำแล้วก็คือ จะต้องตีบวกเพิ่มครับ ตอนนี้ผมมีหอกทองบวกหกแล้วผมยังสลับประดับไม่ได้เลย ผมค่อนข้างงงอยู่นิดนึงเหมือนกัน ผมจะตีเกราะผมเพิ่มขึ้น ตรงนี้เป็นเกราะบวกเจ็ดครับ แล้วก็ตีทาริสขึ้นบวกเจ็ดครับ ถึงจุดจุดนี้ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ายังไงยังไงเนี่ยผมน่าจะสลับประดับได้ละ ผมก็สามารถเปลี่ยนเป็นประดับห้าสิบ สองชิ้น อัพขั้นให้เป็นสองรูแล้วก็ใส่การ์ดไฮด้าแดงให้ครบทุกใบครับ ครบถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บสิ่งต่อไปที่ผมจะทำครับก็คือผมจะเก็บเงินครับผมเก็บเงินไปซื้อเหรียญมินิเอาไว้สุ่มหมวก mini boss ครับ เหรียญ สองพัน อันแต่ยังไม่สุ่ม patch นี้นะ เดี๋ยวผมจะทำอะไรกับมันเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยพูดถึงอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวตอนนี้ขอไล่ไปทีละ step ก่อนว่าผมจะทำอะไรก่อนหลังเนาะหลังจากที่ผมใส่การ์ดไฮด้าแดงได้ครบก็คืออาวุธเงาครับ ผมจะดันอาวุธเงาผมขึ้นเลเวลหก พอดันอาวุธเงาเสร็จผมก็จะกลับมาดูในตัวผม แล้วดูว่า patch หนึ่งร้อยสิบเข้าหรือยังครับ ถ้าเกิดว่าถึงตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เข้าครับผม ผมก็จะมาทำออฟแมวในตัวผมต่อครับที่ผมบอกว่าผมจะทำออฟแมว Awake สอง โดยที่ชิ้นที่ผมจะทำคือชิ้นนี้ครับ ผมจะทำการย้ายออฟไฟตรงนี้ครับไปเป็นออฟเพนเมอร์อวตารนะครับผม ซึ่งออฟตรงนี้มันจะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ของเพนพื้นฐานแล้วครับ หลายๆคนอาจจะมีคำถามว่า เฮ้ยไปเล่นออฟขนาดแบบไนท์หอกอย่างเงี้ยไปเล่นขนาดใหญ่ มันจะไม่แรงกว่าไปเล่นออฟเพนแบบนั้นหรอถ้าเกิดคุณไปตีมอนตัวใหญ่ไปตีบอสตัวใหญ่มันแรงกว่าครับแรงกว่าเยอะด้วยครับ แต่ปัญหาก็คือถ้าเกิดคุณทำออฟขนาดมาคุณไปตีมอนขนาดอื่นไม่ได้คุณเอาไปลง เค วี เอ็ม ก็ไม่ได้ตัวผมไม่ได้ damage เหลือขนาดนั้นครับผมต้องการ damage ในทุกๆอย่างที่ผมไปทำเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมทำออฟเพนเนี่ยผมไปคำนวณมาแล้วว่าธาตุของผมมันเยอะแล้วครับผมทำออฟเพนขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะได้ damage ได้ดีกว่าออฟธาตุเพราะว่าตัวผมเนี่ยใกล้ละที่จะทำเพนเนี่ยได้โบนัส หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องพึ่งสัตว์เลี้ยงตอนตีบอสนะครับตอนตีบอสก็คือแบบผมได้โบนัสแล้วแหละตรงเนี้ยมันก็จะเห็นผลได้มากกว่าครับ แล้วใครล่ะถึงจะเหมาะกับออฟขนาดที่เป็นขนาดใหญ่ หลักๆก็ขนาดใหญ่เนี่ยเราจะเอาไปล่าบอสกันใช่ไหมครับ คนที่เหมาะกับออฟเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่ damage คุณเหลือๆครับเวลาคุณไปฟาร์มคุณไม่มีปัญหาเรื่อง damage คุณตีอะไรก็ทีเดียวตายแบบเนี้ยเวลาคุณไปลง เค วี เอ็ม ครับไม่เป็นไรครับออฟขนาดตรงนี้ใช่ไหมไม่ได้ใช้มีออฟอีกชุดนึงครับสามารถสลับออฟตรงนี้เอาอันอื่นมาใช้ได้ อันนี้ครับคือคนที่เหมาะกับการที่จะใช้ออฟขนาดครับไม่อย่างนั้นผมมองว่ามันไม่เหมาะครับคุณไปเล่นสลับพวกการ์ดแนววุธหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะเหมาะสมมากกว่าครับผมผมก็จะดันตรงนี้ครับให้ได้ Awake สองพร้อมทั้งเปลี่ยนเป็นเพนด้วยนะเสร็จแล้วถึงตอนนั้นครับผมคิดว่า patch หนึ่งร้อยสิบมันน่าจะเข้าแล้วล่ะพอ patch หนึ่งร้อยสิบเข้ามาปุ๊บสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกเลยครับก็คือเอาเหรียญมินิที่ผมเก็บไว้ สองพัน เหรียญนะครับ ไปสุ่มหมวก mini boss ครับทำไมผมถึงไม่สุ่ม patch นี้เพราะ patch หน้าราคามันเท่าเดิมครับและ patch หน้ามันจะมีหมวกเพิ่มมาอีกสองใบ ก็คือมินิของ patch ตอนนี้ครับผม patch เลเวลร้อยเนี่ยแหละจะเข้าตอนหนึ่งร้อยสิบ จะเป็นหมวกอันนี้ครับที่เป็นส่วนบน กับ ผ้าพันแผลอันนี้ที่เป็นส่วนตาครับอันนี้เนี่ยก็คือแบบเป็นอะไรที่มีมูลค่ามากเลยนะครับแล้วผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เหรียญมินิที่ใช้ในการสุ่มตู้เนี่ยราคาขึ้นไปก็ได้ครับเพราะผมมองว่าสุลต่านหลายๆคนก็ยังไม่มี costume สองรูในส่วนตานะครับผมแล้วก็การที่หมวกสองใบเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาในตู้ครับมันจะทำให้โอกาสที่เราสุ่มได้หมวกสองรูเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองในสามครับถ้าเกิดว่าคุณไม่เกลือจริงๆเนี่ยยังไงนะครับคุณควรจะสุ่มไม่เกินสองครั้งอะ ต้องได้หมวกสองรูมาสักใบนึงแล้วแหละแล้วก็เอาไปใช้งานได้ครับโดยที่สำหรับโซนหมวกครับผม อาชีพไนท์หอกครับ การ์ดที่เราจะใส่เนี่ยจะเป็นการ์ด P damage bonus เป็น P damage bonus ที่ให้ใบละ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ มันจะทำให้ทั้งมาดุกและทั้งเบนิมารูเนี่ยตก patch ไปทั้งคู่เลย อันนี้ก็หามาให้เยอะที่สุดเท่าที่เราจะหาได้เลยครับ เอามาใส่เท่าที่เราไหว ทีนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะมีคำถาม โดยเฉพาะคนที่ยังทำของไม่ถึง ยังเพิ่งเริ่มเล่นอยู่เซิร์ฟใหม่อะไรแบบเนี้ย อ้าว ถ้าเกิดว่ามาดุกมันจะตก patch ผมจะซื้อมาดุกมาใส่ดีไหมครับ อันนี้คำตอบมันอยู่ที่ราคาล้วนๆครับ ถ้าเกิดว่าราคามันไม่ได้แพงจนเกินไปแบบว่าพอไหว ผมแนะนำว่าให้ซื้อมาแค่หนึ่งใบครับ แล้วก็อีกที่เหลือนะครับผมก็ไปซื้อเป็นการมดแดงครับ อันนี้จะใส่กี่ใบแล้วแต่เงินของเราแล้ว เพราะปกติการมดแดงให้ Pen หกเปอร์เซ็นต์ราคามันค่อนข้างถูกครับ ซื้อมาใส่ทดแทนไปก่อนก็ได้ มันอาจจะไม่แรงเท่ามาดุก แต่มันก็ใช้ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะประหยัดจริงๆก็ซื้อมาแค่อย่างละใบพอครับ แล้วก็ถึงเวลาเนี่ยตอนที่คุณเปลี่ยนมาเป็นการ์ด สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ เอาการ์ดสองใบเนี่ยยัดสมุด อย่างน้อยเราก็ยังได้ใช้งานไม่มีการ์ดซ้ำๆที่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรครับ การ์ดส่วนต่อมาครับที่แนะนำสำหรับไนท์หอกเลยครับจะเป็นการ์ดอาวุธครับ การ์ดอาวุธตรงนี้เนี่ย มันจะมีการ์ดที่เข้ามาสองใบที่น่าสนใจมากๆ อันแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของการ์ดธาตุครับที่ให้ธาตุ สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กับอันที่สองเนี่ยจะเป็นการ์ด Pen ครับที่ให้ Pen สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งไอ้การ์ด Pen ตัวเนี้ยสมมุติว่าเรายัดเข้าไปห้าใบนะครับรวมกันเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ถ้าเพื่อนๆในหอคนไหนนะครับ ที่เล่นเป็นประดับขาวอยู่แล้วตอนเนี้ย สามชิ้น แล้วตีบวกได้สักประมาณบวกเจ็ด Refine Awake สองเนี่ยครับมันจะเป็นไปได้เลยครับที่คุณจะสามารถทำค่า Pen ครับให้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หลังจากหัก defense ทำให้ได้โบนัส ตรงเนี้ยจะใช้กี่ใบนะครับมันขึ้นอยู่กับเราแล้วแหละว่า Pen พื้นฐานตัวเรามีเท่าไหร่ครับก็จะเป็นไปได้ตั้งแต่สามใบถึงห้าใบแล้วแต่ตัวละครครับผม อ่ะสำหรับแผนการทำของผมก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก่อนที่จะจากกันไปเนาะเดี๋ยวผมจะไป test ดี พี เอส ของเจ้า Knight ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตอนเนี้ยผมตีบอสอย่างมายาแล้วก็ออกหลอดเนี่ยทำ damage ได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดติดตามช่องของผมเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ